สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปดวงประจำเดือนธันวาคมนะคะ ของราศีกุมภ์ ซึ่งแม่หมอนับแบบตะวันตกนะคะ นับแบบไหนแบ่งวันไหนก็ไปดูใต้คลิปได้เลย บอกเอาไว้แล้วนะคะ ก็เป็นคลิป general reading เนาะอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน อันไหนที่รู้สึกเป็นพลังงานดีๆ ก็เก็บเอาไว้ได้ แต่ถ้าอันไหนไม่ดีก็ปล่อยผ่านหรือว่าดูเป็น guideline แนวทาง ฟังเป็น guideline เอานะคะ ก็ฟังเพลินๆแล้วกัน ใครชอบก็สามารถกด subscribe เอาไว้ได้ โอเค เรามาเริ่มที่ภาพรวมก่อนนะคะ ภาพรวมของเดือนธันวาคมเนี่ย ราศีกุมภ์เป็นยังไงบ้าง ขอ Oracle ใบหนึ่ง Treasure Island โอ้ย ใจเย็น รีบร้อน รีบรีบ แล้วก็ขอทาโร่ด้วยนะคะ ช่วงไหนช้า หรือรู้สึกช้าก็สคิปหรือว่าเราเร่งความเร็วได้เลยตามสะดวกนะคะ แม่หมอไม่สามารถให้ถูกใจใครได้ทุกคนเนาะถ้าคนนึงชอบช้าคนนึงชอบเร็ว แล้วแม่หมอต้องปรับแบบไหน <laughs> ถูกไหมคะ โอเค พลังงานเนี่ย ภาพรวมอะ Treasure Island คือเราน่าจะได้สมบัติได้รางวัลข่าวดีอะไรบางอย่างนะคะ แล้วจากไพ่ทาโร่เนี่ย ได้7ไม้ 4ดาบ 8ถ้วย แล้วก็ The Hermit เป็นพลังงานที่แบบเรามีสมาธิสูงมากๆที่เราจะอยู่กับตัวเองนะคะ หรืออาจจะเด่นไปในเรื่องของแบบเราตั้งใจทำอะไรอะเราตั้งใจที่จะสอบเข้า เราตั้งใจที่จะเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอก หรือทำวิจัยทำโปรเจกต์อะไรบางอย่าง ก็จะเป็น เชิงที่เราอยู่กับตัวเอง อยู่กับงานงานนั้น หรือโปรเจกต์ที่เรากำลังทำแบบตั้งใจแบบมีสมาธิมากๆเลยนะคะ ค่อนข้างเด่นไปกับงานที่มันดูทางการวิชาการเป็นหลัก ในช่วงเดือนธันวาคม อะไรที่เราทำมาอยู่แล้วหรือต่อสู้มาอยู่แล้วเนี่ย มันก็เริ่มที่จะเห็นสัญญาณบอก สัญญาณสัญญาณอะไรบางอย่างที่บอกเราว่า อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เหมาะกับเรา เป็นสิ่งที่ ใช่ นะคะ มันจะเริ่มเห็น ข่าวดี หรือการตอบรับอะไรบางอย่างที่เราจะรู้ได้เอง บางคนเนี่ย เป็นพลังงานเหมือน ค่อนข้างปลีกวิเวกนะคะ ปลีกวิเวกอยู่กับตัวเอง แต่เราจะได้เจอสิ่งที่เหมาะกับเรานะ อย่างเช่นเราได้ใช้เวลา ที่จริงๆอะ ในการศึกษาสิ่งนั้นอย่างละเอียดลึกซึ้ง หรือศึกษาในเรื่องของจิตวิญญาณ จิตวิทยา การดูดวง การเป็นหมอดู การเกิดแก่เจ็บตายอาจจะมีความรู้สึกสงสัยเรื่องพวกนี้ เวลาที่เราได้อยู่ คนเดียว เวลาที่แบบจิตนิ่งๆนะคะ มีความคิด คนเราเกิดมาทำไม เราเกิดมาเพื่ออะไร อะไรประมาณเนี้ย แบบ มีความสงสัยในเรื่องที่มันละเอียดลึกซึ้งมากขึ้น แบบถ่องแท้ บางคนอาจจะ อยากไปปฏิบัติธรรม อยากไป นั่งสมาธิ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ เราจะได้ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ สูงขึ้น ยกระดับจิตใจของตัวเราเอง ทำอะไรเราก็จะประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่า มันจะใช้เวลานานนะคะ ใช้เวลา บางช่วงก็อาจจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งบ้าง ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเบื่อหรือเซ็งเซ็ง อยากอยู่คนเดียว อยากหลีกหนีความวุ่นวายต่างๆ เข้าถ้ำ เพื่อไปโฟกัส ความก้าวหน้า หรือโปรเจกต์อะไรที่เรากำลังทำตอนนี้ให้มันแบบสำเร็จลุล่วง มันก็ค่อยๆเดิน ค่อยๆก้าวหน้าไปทีละเล็กทีละน้อยไปสู่ความสำเร็จในอนาคตนะคะ มันอาจจะยังไม่ถึงความสำเร็จ 100% แต่ว่า มันก็เดินมาถึง แบบท้ายๆแล้วแล้วกัน เนาะ เพราะฉะนั้นมันจะเด่นกับสิ่งที่เราทำอยู่ แบบต้องใช้สมาธิอยู่กับตัวเองอะไรพวกนั้น นะคะ ก็ประมาณนี้พลังงานภาพรวม เพราะฉะนั้นเราไปฟัง เน้นเรื่องความรัก สำหรับคนโสดราศีกุมภ์นะคะ เรามาเช็คพลังงานก่อนว่า ก่อนหน้านี้พลังงานความรักเป็นยังไงบ้าง King of Cups Seven of Swords Ten of Cups แล้วก็ Page of Pentacles นะคะ มองว่าเราอาจจะรู้สึกดีกับใครบางคน หรือมีคนรู้สึกดีกับเราแต่ไม่ได้แสดงออกนะคะ เป็นลักษณะความรักที่แบบแอบชอบ แอบรัก หรือแอบส่องทางโซเชียลมีเดียก็ได้ หรือไม่งั้น อาจจะเป็นคนที่เจออยู่ในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะ ที่ต้องทำงานร่วมกัน หรือคุยกันเรื่องธุรกิจวางแผนประชุมนู่นนั่นนี่ แต่อาจจะไม่ใช่แบบเผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมาเท่าไหร่นะคะ หรือเรายังดูดูอยู่หลายคน ไม่ได้ปิดกั้นใคร ไม่ได้ยึดติดอยู่กับคนคนเดียว เรารู้สึกว่าคนอื่นก็มีโอกาสที่จะได้คุยกับเรา หรือเขาก็มีโอกาสที่จะได้ไปคุยกับคนอื่น อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ เหมือนเราจะค่อยๆแบบดูไปทีละนิดทีละหน่อยทุกๆด้านของคนที่เข้ามา คือไม่ได้รีบร้อนเลยเป็นพลังงานที่แบบสบายๆ ใครเข้ามาแล้ว happy ดีก็คุยอย่างเงี้ย แต่ใครที่เข้ามาแล้ว toxic เป็นพลังงาน toxic คือไม่เอาดีกว่า เอาแบบคุยสบายๆนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นแล้วช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยเรื่องความรักเป็นยังไงเอ่ย Queen of Wands Ten of Cups Three of Cups 10 ดาบ มีแต่ความเจ็บปวด ต้องระวังนะคะว่า มันเป็นไพ่ที่โดนแทงข้างหลัง ทำให้รู้สึกผิดหวังแรงมาก อาจจะเป็นคนที่เรารู้สึกว่า คุ้นเคยกับคนนี้ หรือว่ารู้สึกดีมากๆเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน อันนี้เห็นไพ่10ถ้วยอะ10ถ้วยคือการที่ความรักอาจจะเจอจากการที่แบบอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นทีม ไปทำงานแล้วมีคนเยอะๆ แล้วเขาเป็นหนึ่งในนั้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จากกลุ่มเพื่อนจากไม่งั้นก็เป็นคนในครอบครัวที่แบบรู้จัก แล้วความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนอาจจะมีในเรื่องของครอบครัวเพื่อนเข้ามามีบทบาทมากขึ้น เพราะว่าเห็นเป็นไพ่แบบคนที่สนิทอะนะคะ อาจจะเข้ามาส่งอิทธิพลกับเรื่องความรักว่า ส่งผลว่าเราจะคิดแบบนั้นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอะจะมีคนที่แบบเข้ามาจริงจังหรือเปล่า นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันยังดู ไม่ได้จริงจังอะไรมากเนาะ The Empress โอ้โหเจ็ดดาบเจ็ดดาบนี่ขึ้นเยอะมากนะคะเจ็ดดาบขึ้นบ่อยมาก เจ็ดดาบคือ พลังงานแอบชอบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีความรู้สึกอะไรไม่ได้แสดงออกมา แบบกักกักอยู่ เราอาจจะเจอคนประเภทนี้เข้ามาในช่วงนี้บ่อยๆอะนะคะ เพราะว่าเห็นขึ้นมา2ใบแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า เราจะมีคนเข้ามาจริงจังไหมต้องระวังนะ จริงๆมีโอกาสมีแต่ก็คือให้ระวังคนมีเจ้าของ เลยนะคะ คนมีเจ้าของแบบ อาจจะเป็นคนที่คบแฟนแล้วหรือมีครอบครัวหรืออะไรแบบลงหลักปักฐานอะไรอย่างนี้แล้วเลยได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นต้องระวัง ดีๆกับคนที่เราจะคุยไปต่อจะพัฒนาต่อเนี่ยนะคะ ต้องเช็คให้ดีว่าเขามีครอบครัวมีคนของเขาอยู่แล้วไหม ดูให้ดี เพราะฉะนั้นขอดูลักษณะ คนที่เราต้องระวังหน่อยนะคะ The Hermit The Devil Temperance มีแนวโน้มจะเป็นคนที่อายุมากกว่า หรือมีความต่างระหว่างอายุ 5-10 ปีได้เลยนะคะ คนนี้อาจจะแสดงออกภายนอกว่า เป็นคนดี แต่จริงๆอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้อ่ะ ดูค่อนข้างแบบแก่เรียนฉลาดอ่ะ อาจจะฉลาดแกมโกงด้วยซ้ำ หวังเอาผลประโยชน์เข้าหาตัวเขาเองนะ ถ้าเราเจอเขาอาจจะรู้สึกแปลกๆ หรือว่ารู้สึกเขาคนนี้มีอะไรบางอย่างเงี้ย ก็ไม่น่าไว้ใจอ่ะ มีความรู้สึกไม่น่าไว้ใจ ถ้าเรามีความรู้สึกนี้กับใคร ก็มีแนวโน้มอาจจะเป็นคนนั้นนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นคนที่ อาจจะต้องสื่อสารกันอยู่บ่อยๆอ่ะ อาจจะคุยเรื่องงานเรื่องธุรกิจอย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ระวังไว้แล้วกัน สำหรับคนโสดประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจดูส่วนตัวก็สามารถทักไลน์แม่หมอมาได้ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อมานะคะ มาที่สถานะคนคุย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเรามาดูก่อนว่า เช็คพลังงานก่อนเนาะว่าก่อนหน้านี้ กับคนคุยอ่ะเป็นยังไงบ้าง 4ดาบนะคะ 5ไม้ ห้าถ้วย โอ้โห มีความวุ่นวายสุดๆ เลข5คือความวุ่นวาย ที่อาจจะเกิดจากบุคคลอื่นได้ด้วยนะคะ บุคคลอื่นในที่นี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็น คนเสมอไปหรือไม่ได้เป็นมือที่3เสมอไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องงานทำให้รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์นี้มีอุปสรรคเหลือเกิน แล้วพอติดปัญหาเรื่องงานก็ยิ่งทำให้มีเกณฑ์ที่จะงอนกันมากขึ้นอะไรเงี้ย นะคะ เรื่องเวลาเรื่องงานอะไรเงี้ยไม่ตรงกัน ทำให้รู้สึกเหนื่อยมากเลยอ่ะ ต้องพยายามแบ่งเวลาพยายามจัดการเวลาเพื่อมาคุยมาเจอกันอย่างเงี้ย มันเลยเป็นสภาวะที่ตอนนี้มันนิ่งมากเลยนะคะ มันแบบอึดอัด มันไม่พัฒนา จะตัดก็ทำได้ยาก เพราะว่ายังคิดถึงยังฝันถึงอยู่บ่อยๆ บางทีอยากจะ move on แต่ก็ทำไม่ได้ Five of Cups เนี่ยนะคะ มันอาจจะเป็นพลังงานที่นึกถึงเรื่องเก่าๆในอดีต จะเป็นอดีตที่ รู้สึกว่ามีปัญหากับเขา หรือใครบางคนเนี่ยมีอดีตก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้คบกับเราอ่ะ เป็นคนเก่าๆ มันยังคงเหมือนแบบมีเหตุการณ์มีภาพจำอะไรบางอย่างที่ไม่ดีอยู่ มันก็เลยไม่สามารถที่จะ โฟกัสเรื่องราวดีๆอะไรได้ เหมือนทำดีมาโดยตลอด แต่ว่าพอมีเรื่องไม่ดีมาแค่ครั้งสองครั้งก็คือโฟกัสแต่เรื่องนั้นเลย เหมือนพยายาม มองในแง่ร้ายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงเดือนธันวาคมอ่ะ มันจะเป็นยังไงต่อ ขอดูเป็นความรู้สึกของเขาก่อนเลยกันนะคะ ความรู้สึกเขาที่มีให้กับเราตอนนี้ก่อน เขารู้สึกยังไง Queen of Wands 7ถ้วย 4ดาบขึ้นมาซ้ำนะคะ 4ดาบมาอีกแล้ว 7ดาบ มันเหมือนเขาคิดอะไรไปต่างๆนานาเยอะเลยอะเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ เดี๋ยวก็ มีเรื่องนู่นนั่นนี่ทำให้มันไม่ลงตัวสักที ทำให้ความรักมันนิ่ง ตอนนี้เขาเหมือนไม่ได้ action อะไร ปกติแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่ action พูดหรือกระทำอะไรบางอย่าง แล้วแต่ว่าในตอนนี้ทำให้เขานิ่งไป เพราะมันมีหลายเรื่อง หรือเป็นไปได้ว่าเขามีตัวเลือกก็ได้นะ เป็นไปได้ว่าเขามีตัวเลือกที่มากกว่าหนึ่ง ที่ไม่ใช่ ที่นอกเหนือจากเราอีกคนอีกหลายคนก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเขาเลยแบบเป็นเชิงคิดอยู่เอาใครดีว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วย เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนธันวาคมอ่ะกับคนเนี้ย มันจะเป็นไงต่อนะคะ ภาพรวม Wheel of Fortune โอ้โห พลังงานซ้ำเยอะมากๆเลยนะคะ Five of Cups ขึ้นอีกแล้ว เนี่ย มันยังคงนึกถึงแบบอดีต เรื่องที่เคยทะเลาะ เคยมีปัญหากัน มันยังจำอยู่ตลอด มันยังแบบตัดไม่ได้เลยอะ่ะ พอจะดีจะดีก็ไปนึกถึงเรื่องเก่าอีกแหละ อย่างเงี้ย ไปนึกถึงคนเก่าอีกแหละ ประมาณเนี้ยนะคะ คือแบบมันยังดูเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยอะ แต่ถ้าถามว่าจะไปไหมเนาะ มันยังได้อยู่นะคะ มันยังได้ไปต่อ แต่ดูเอาแน่ไม่นอนเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่ามีบางช่วงมันก็ดี มีบางช่วงมันก็ร้ายอะ มัน3วันดี4วันไข้นะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยดูเพิ่มนะคะว่ามันจะมีความชัดเจนมากขึ้นไหม หวังว่าคงจะไม่ใช่ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีเจ้าของแล้วอะไรเนาะต้องเช็คให้ดีนะคะ มันจะมีความชัดเจนขึ้นไหม มีได้นะคะ มีโอกาสได้ แต่ว่า คือพยายามทำให้ความรักครั้งเนี้ย มันค่อยเป็นค่อยไปที่สุด ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกดดัน อย่าใจร้อนเกินไป ใจเย็นๆนะคะ ถ้ารีบเกินอ่ะ มันมีเกณฑ์ที่จะไปจากกันได้สูง นะคะ เนี่ยมันพยายามนิ่งๆเข้าไว้ เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้าใครสนใจดูส่วนตัวก็สามารถทักไลน์แม่หมอมาได้ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็สำหรับสถานะสุดท้ายคือคนมีคู่นะคะ เรามาเช็คพลังงานก่อนว่าก่อนหน้านี้กับคนมีคู่เนี่ย ราศีกุมเป็นยังไงเอ่ย Page of Wands Queen of Swords The World The Sun นะคะ มันเหมือน เป็นไพ่ของการเริ่มต้นอะมันมีอะไรเริ่มต้นร่วมกัน ทำอะไรด้วยกัน การอยู่ร่วมกัน ทำธุรกิจ เริ่มงานอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันนะคะ แต่อาจจะเป็นเชิงเหมือนพ่ออยู่กับลูก หรือเป็นเชิงแม่อยู่กับลูก เพราะว่ามันมีความต่าง มีคนหนึ่งที่ดูเด็กๆ มีคนหนึ่งที่ดูเป็นผู้ใหญ่ นะคะ แต่ว่ามันดูแบบ มีความลงตัวอย่างประหลาดอะ <laughs> ก็ยังไปต่อกันโอเค นะคะ แล้วไม่รู้เนี่ยว่า มันเห็นไพ่การเดินทาง ขึ้นมาด้วยนะคะ อาจจะมีวางแผนเดินทางร่วมกันไหม หรือมีใครบางคนที่ต้องมีโอกาสที่จะได้เดินทาง หรือต้องเดินทางอยู่บ่อยๆก็ได้นะคะ ช่วงนี้ ช่วงก่อนหน้านี้เนาะ เพราะฉะนั้น ขอมาดูความรู้สึกของเขาที่มีให้กับเราตอนนี้ก่อนเป็นไงบ้าง Nine of Pentacles Nine of Pentacles Two of Cups
Five of Pentacles นะคะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้ไม่มั่นคงเลย ไม่มั่นคงในที่นี้ คือมันรู้สึกแบบ เหนื่อยกับความรัก ไม่รู้ว่าอาจจะมีงอนกันไม่เข้าใจกันหรือเปล่านะคะ จริงๆเขาก็อยากให้แบบเราทั้งคู่เข้าใจกันอะ คือพลังงานที่ตอนแรกอะจริงๆมันเป็นได้อีกแบบนะคะ เพราะว่าตอนนี้ความรู้สึกเขามันตรงกันข้ามกับที่พูดเมื่อกี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นความ การเริ่มต้นใหม่ อย่างเช่นรู้สึกว่ามันถึงจุดอิ่มตัวแล้วอ่ะ อีกคนก็พยายามไปโฟกัสเรื่องอื่น อีกคนพยายามไป แบบไปสนใจเรื่องอื่นมากกว่าอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกเขาอ่ะ เหมือนเขาต้องพยายามเข้าหาเราอ่ะ อันนี้ที่ความรู้สึกนะ เหมือนเขาเป็นฝ่ายที่ต้องเข้าหา ต้องพยายาม ต้องยอมเรา อยู่คนเดียว ทั้งที่เขาจะผิดหรือเราจะผิด เขาก็ต้องยอมเราอยู่ดี อันนี้เป็นความรู้สึกเขา มันก็เลยเหนื่อยๆ ว่าแบบ ทำไมเราไม่เข้าหาหรือไม่ง้อไม่อะไรเงี้ยเขาบ้างหรอ ไม่ถาม ความรู้สึกเขาบ้างหรอ เป็นห่วงเขาบ้างไหมอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงเดือนธันวาคมจะเป็นยังไงนะคะ High Priestess Eight of Wands มีความหงุดหงิดใส่กันเยอะมากนะคะ เนี่ยมันมีอารมณ์ฉุนเฉียว อารมณ์ไม่ดีต่อกันมากๆเลย คือให้ระวังเรื่องอารมณ์ไม่ดีแล้วมันรู้สึก ความสัมพันธ์มันไปต่อยาก เพราะว่าไม่อยากที่จะรองรับเป็นคนที่รองรับอารมณ์อะไรต่อไปที่มันแบบอารมณ์ไม่คงที่เลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลงก็ไม่รู้แล้วว่าสรุป เป็นอะไรกันแน่ แต่มองว่าถ้ายิ่งรู้สึกว่าไม่พอใจรู้สึกเหนื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันจะมี ใครพูดอะไรบางอย่าง เคลียร์อะไรบางอย่าง น่าจะได้เคลียร์กัน เหมือนรู้สึกพอรับอารมณ์ไม่ค่อยไหวแล้วอะอาจจะ บอกอะไรบางอย่าง พูดอะไรบางอย่าง ขอดูว่าพูดเรื่องอะไรนะคะ Three of Cups Queen of Pentacles Seven of Swords แล้วก็ Page of Wands หวังว่าจะไม่ได้มีแบบ เรื่องบุคคลอื่นเข้ามาเนาะ คือถ้ามีเรื่อง third party เข้ามาเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นเชิง แบบเคลียร์ว่ามีคนอื่นไหม ทำให้เป็นแบบนี้ทำไมไม่เหมือนเดิมหรืออะไรเงี้ยอาจจะเป็นเชิงพูดประมาณนั้นได้ด้วยนะคะ หรือไม่งั้นก็ติดเพื่อนหรือเปล่า หรือแบบไม่ค่อยมีเวลาให้อะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยมีความน้อยใจอยู่ เป็นเชิงแบบเหมือนตัดพ้อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักครั้งนี้มันจะยังไปต่อได้ไหม ดูให้นะคะ The Hermit เพราะว่าถ้าพลังงานตอนแรกมันเป็นพลังงานที่แยกทางถึงจุดอิ่มตัวจริงๆอะนะคะ เดี๋ยวดูซิถ้ามันใช่เนี่ยมันจะมีการกลับมาไหม หรือไปเลย กลับมาอยู่ไหม คือ มองว่ากลับมาอยู่นะคะ แต่ กลับมาแค่ สักระยะแค่นั้น เนี่ยแล้วมันก็ขึ้น The World ขึ้นอีก The Tower เพราะฉะนั้นถ้าความสัมพันธ์นี้มีปัญหาอยู่นะคะ กลับมาแค่สักช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่า ตัดไม่ได้หรอก ต้องเคลียร์ปัญหาหลายๆอย่างก่อน หรือ หยุดพักไปช่วงหนึ่งเพราะว่ากลับไปทบทวนกลับไปคิดก่อนว่าเอายังไงดีอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอกลับมาแบบเคลียร์ เราก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ไปต่อเป็นทางเลือกที่ดี ที่สุดแล้วอะ เพื่อให้ต่างฝ่ายต่างไปเจอรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมอย่างเงี้ยมากกว่า นะคะ มันเป็นพลังงานประมาณนี้ เนาะ ถ้าท้ายที่สุดแล้วจะไม่ได้ไปต่อด้วยกันแล้วนะคะ ก็อยากให้ เราทำใจ ให้ได้ ก็คิดในแง่ดีซะว่ามันอาจจะยังไม่ใช่เวลาของเรานะคะ ไม่แน่เราอาจจะได้ไปเจอคนที่ดีคนที่เหมาะสมกับเรามากกว่านี้ก็ได้นะ ก็หวังให้เป็นอย่างนั้นนะคะ โอเค ใครสนใจที่จะดูส่วนตัวสามารถทักไลน์แม่หมอมาได้นะคะ ก็ใครชอบคลิปสามารถคอมเมนต์ ไลค์ แชร์ Subscribe เอาไว้ได้ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ